ไม่เคยใส่ตัวเองลงไปเป็นรับบทเป็นคนอื่น เพราะว่าเราเป็นตัวเองทั้งนั้น ตั้งแต่อยู่ on stage หน้าเวทีแล้วก็ อุ๊ยประวัน ใครส่งประวันมาครับ ฟิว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  เราก็ไม่เคยทำแบบนี้ไง ก็เลยตั้งใจ ตั้งใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน acting หรือว่า fan meet ครั้งแรก แล้วผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็ตั้งใจเหมือนกัน ใช่ เต็มที่ครับ ฮู้ฮู้ฮู้ ก็ โอเค ผมก็จะพยายามให้เต็มที่นะจ๊ะ ขอให้บัตรขายหมดทุกที่นั่งก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ 14 นี้เจอกัน หรือว่าไปเก็บโปรเจกต์กันก็ได้นะสำหรับแบบ ทุกคนอาจจะไม่สะดวกเดินทางมาหรือว่าแบบว่า อาจจะสู้ราคาบัตรไม่ไหว แต่มันมีโปรเจกต์ที่อยู่ในฟินิกซ์เลยนะครับ LED เกือบทุกเสา แล้วก็มี LED ตรงใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มีข้างบนด้วยนะคะ ไปเก็บโปรเจกต์กัน แล้วก็ประมาณวันที่ 10 นี้น่าจะขึ้นมาบนคอไป MBK จอ MBK ใหญ่ๆ ที่ตอนนั้นเราไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดที่ MBK อ่ะ เราน่าจะได้มี เขาเรียกว่าขึ้น LED ที่ตรงนั้นด้วยครับ โปรเจกต์น่าจะทั้งเดือนนี้เลยครับ ชื่อจี ใช่ก็พยายามไม่กดดันตัวเองเยอะ แล้วก็พยายามใส่ตัวเองลงไปในงานเยอะๆครับ ช่วงนี้อาจจะมีแบบ blank blank เบอร์เบอร์หน่อยแล้วก็โอเค ใครส่งอีกแล้วอ่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นชื่อขึ้นเลย ใครอ่ะ ดูยังไงอ่ะ check in log in เล่นเกมคืออะไร เกมมีเกมเหรอ เกมทำไง spoil เพลงในซีรีส์ เหมือนพี่กุ้งส่ง reference หรือว่าส่งแบบ demo มาแล้วครับยังไงเดี๋ยวลอง ร้องแล้วก็ลองฝึกก่อนเดี๋ยวจะมาบอกว่าเนื้อหาเพลงเป็นยังไงบ้าง ใช่ใช่ จะมีเรียนร้องเพลงไหม ก็พยายามเรียนยัดไปเรื่อยๆ พวกคิวเจาะแน่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรียน acting แล้วก็มันจะมีเรียนเต้นด้วยครับ ใครเนี่ย 14เจอกัน ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมปายปายโอริโอนะครับ My name is ปายปาย ปายปายโอริโอ เจิดลูกพระเจ้า Welcome to Thailand 안녕하세요 ใช่ก็แต่ล้างจมูกทุกวันครับลองล้างจมูกแบบว่า ทำงานมาเสร็จแล้วก็ล้างจมูกเพราะว่า อย่างที่เราไม่ตามจริงไปไม่ได้เป็นคนแพ้ฝุ่นแต่เหมือนแบบมันสัมผัสได้ว่าฝุ่นเราไอ้จมูกเรามันสกปรกก็เลยล้างจมูกบ่อยๆครับ เสียงเปลี่ยนแล้วใช่ ใช่เดี๋ยวนี้ฝุ่นเยอะ รักษาสุขภาพเช่นเดียวนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่มาร่วม เข้ามาในไลฟ์กันยังไงก็ฝากกดติดตามไปไปโอริโอด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ไปพบกันฝากไปเก็บโปรเจกต์ด้วยแล้วก็ฝากทุกๆงานของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย